อีเหี้ยไม่บอกไม่ทาย
ส่วนเราไม่ขำเลย
อย่างนี้แหละแกอิ่มแล้วแกก็ขับ
อุ้ย อยู่ไหนอยู่ชาบูชิพิษโลกเซ็นทรัล รอกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงวะชั่วโมงครึ่ง ให้กูพูด
รอชั่วโมงครึ่งนั่งรอนานมาก
กวนตีนกันจังวะ
สอนราม ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอความรู้สึก
ไม่ไม่ไม่ขอกินกัน
วายพูดสิ
มีสอนรามยังไม่อิ่มคนเดียวนอกนั้นอืดกันหมดแล้ว
แชมป์มา
โอ้โหพวกเอง
วันนี้ได้อะไรนะรองเท้า
ไม่
หาย
เองดูหมูพวกเองเถอะ
วันนี้มาพิษโลกได้รองเท้ามือสองกันคนละหนึ่งคู่ พร้อมกับมานั่งรอกินชาบูชิอีก ชั่วโมงกว่าเออชั่วโมงกว่าเราจะได้กินนานมากแต่ตอนนี้อิ่มมาก คนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์
คนจ่ายตังค์
เหี้ย
ไปแหละ ถ้าเจอเสืออีกจะถ่ายให้ดูนะ
คนนี้มึงก็คนนี่กูจะกดยังไง
มึงไม่ไปบายกันเหรอ
มึงไม่ไปเชียวไม่ไปนี่
มันปิดยังไง
ก็ตรงกลาง ไม่โดน
ปิดยัง
ยัง กดดิ